สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้มีแนวทางมาฝากนะคะ ใครที่ถามFC หลายท่านนะคะ ถามว่าจ๋ามีเลขเด็ดได้ยังในใจของจ๋าน่ะมันมีนะ แต่คราวนี้มาเมื่อคืน ถามว่าอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ อันนี้นะคะเอาขอเป็น FC ที่แบบว่า อยากฟังจริง ๆนะคะ แบบไม่ใช่ว่ามาฟังแล้วก็ด่าจ๋าอย่างเดียวนะ ที่จ๋านะคะ มีแนวทางมาให้จ๋าก็อยากให้เพื่อนๆทุกคน แล้วเพื่อนๆทุกคนก็ต้องฟังจ๋าด้วยใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นของเรื่องของจ๋าเอง แล้ววันเนี้ยนะคะ มันเป็นวันพระใหญ่ อ่ะหลายท่านนะคะ อาจจะไปวัดนะคะ อาจจะไปวัดทำบุญอยู่ แต่นะคะจ๋าไม่ไป <laughs> เข้าวัดไม่หลวมหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วคราวเนี้ย มันมีไปชนกับ FC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ตัวเลขของจ๋าในวันนี้นะ มันจะเป็นเลขของจ๋าโดยเฉพาะเป็นเลขส่วนตัวนะคะ ดังนั้น อยากให้ FC นะคะ ทุกท่านที่อยากได้เลขจริงๆอ่ะ ฟังนะคะ ฟังของจ๋าเนาะไม่ใช่ว่ามาด่านะ ว่าพูดมากอะไรอย่างเงี้ยก็อยากได้เลขก็ต้องฟังด้วย <laughs> ข้อแลกเปลี่ยน คืออย่างนี้นะคะ ก่อนอื่นก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๋าด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนเลยที่รักจ๋าจริง ๆนะคะ แล้วก็ติดตามจ๋าเรื่อยมานะ ก็คือว่าอย่างนี้เมื่อวานนะคะ ก็คือว่าพี่มาบอกจ๋าว่าให้นึ่งข้าวให้ด้วยนะคะ แต่เช้าเลยจ๋าก็ถามไปไหนเขาบอกจะไปวัดไปทำบุญ ไปใส่บาตรเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระใหญ่อะไรเงี้ยจ๋าก็บอกโอเคนะคะ ถ้าตื่นทันอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนมากจ๋าจะตื่นก่อนบ้านก่อนเมืองนะคะ แล้วคราวเนี้ยเมื่อคืน ประมาณตีสองตีสามนี่แหละ ก็จ๋าก็มานอนคิดอยู่ว่ากูฝันอะไรกูฝันอะไรอะไรอย่างงี้นะ แล้วคราวเนี้ย ก็คือฝัน ไม่รู้ว่าไปไหนแหละแล้วคราวเนี้ย เหมือนกับว่าตัวเองอะ อยู่ที่ไหนสักแห่งอะมันบอกสถานที่ไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่าเราซูมโทรศัพท์เข้ามาอยู่แต่กับตัวเรา แล้วคราวเนี้ย มีคนมาบอก ว่าเลขออกแล้วนะจ๋าบอกออกอะไรอะไรเงี้ยออก95จ๋าก็มานั่งนึกเอ๊ะแล้ว95กูได้ซื้อเปล่าอะไรเงี้ย สองตัว รางวัลที่1นะ2ตัวบนนะไม่ใช่2ตัวล่างนะบอกว่า95จ๋าก็บอกเอ้า แล้ว3ตัวล่ะ เขาก็บอกว่า3ตัวออก295แล้วให้เพื่อนๆคิดดูนะแล้วคราวเนี้ยจ๋าก็นึก แล้วมันเป็นวันพระใหญ่ส่วนมากจ๋าไม่ค่อยฝันวันพระใหญ่แล้วคราวเนี้ยเมื่อวานจ๋านั่งอยู่แล้วจ๋าก็ถามไข่ถามไอ้ไข่อะ บอกว่า ไข่ คือว่าบางครั้งอะเราก็อยากได้โชคก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนอะอยากได้โชคกันทุกคน จ๋าก็เลยบอกว่าขอรางวัลหน่อยได้ไหมงวดเนี้ยขอให้ FC ทั้งหมด 300,000 กว่าท่านอะ ขอให้ได้มีเงินด้วยเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือมาเข้าฝันมาบอกก็ได้เพราะมันเป็นวันพระใหญ่เงี้ยเราก็อยากได้เราก็อยากขอตัวเราเองก็อยากได้อยากให้ FC ได้ด้วยอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า มันไม่มีตัวอื่นเลยนะไม่มีความฝันอื่นแล้วก็ไม่มีเลขตัวอื่นเลย ตี 2ตี 3นี่แหละประมาณเนี้ย ก็มันเป็นวันเป็นของวันนี้แล้วใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยเขาก็บอกว่า เลขออกตัวเนี้ยจ๋าก็บอก เอ้า จ๋าซื้อกี่บาทวะอะไรเงี้ยในฝันนะซื้อไปกี่บาท มานึกดู โอ้ได้เงินมา10,000 กว่าบาทดีใจมากเลยนะคะเพราะว่า ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ถูกหวย3ตัวตรงๆอ่ะ3ครั้งนะตอนมาอยู่บ้าน แล้วคราวนี้ก็ไม่แน่นะว่าเจ้าที่เจ้าทางอ่ะเขาจะมองเห็นหรือเปล่าเขาอาจจะให้โชคก็ได้ส่วนมากจ๋าจะฝันประมาณนี้แหละ ไม่ฝันเป็นตัวสีแดงไม่ฝันเป็นอะไรบ้างที่เคยถูกหวย3ตัวตรงอ่ะ จะฝันมีคนมาบอกเป็นเสียงบางทีก็แล้วอีกครั้งนึงก็จะฝันเห็นเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตัวเลขมาทั้งหมด4ตัวเราก็ตัดมันถูกอ่ะ ออกเลขเบิ้ลเนี่ย แล้วงวดนี้นะคะเต็มๆเลยทั้งเห็นเป็นตัวเลขทั้งเขาพูดแล้วก็ ถามว่าตัวเองถูกอ่ะ เขาบอกว่าถ้าฝันว่าตัวเองถูกหวยเนี่ย มัน จะพลาด แต่จ๋าไม่พลาดนะคะจ๋า ถ้ามั่นใจก็คือมั่นใจปักหลักเลย จ๋าขอปักหลักนะคะงวดนี้ ไม่ใช่ว่าคนอื่นจะฝัน <laughs> ฝันได้อย่างเดียวจ๋าก็ฝันได้เหมือนกันนะคะ295เพื่อนๆก็ตัดเลย95 25นะคะแล้วก็29อันเนี้ยนะคะชุด2ตัวตัดเลยแต่ถ้าจ๋าจะทุ่มอ่ะ งวดนี้ว่าจะทุ่มเลยบอกแม่แล้วเมื่อเช้าตื่นมาบอกแม่งวดนี้จะทุ่มนะซื้อเลขตัวเดียว นะคะขอทุ่มตัวนี้เลยคือใครไม่ชอบใครไม่เอา ผ่านได้นะคะแต่จ๋าขอทุ่ม เพราะว่าผิดก็คือตัวจ๋าเองนะถูกก็ตัวจ๋าเอง <laughs> อย่างเงี้ยแต่ก็อยากให้ FC ทุกท่านอะได้โชคก็เลยเอามาเล่าให้ฟังแล้วทำไมนะคะจ๋าถึงบอกว่า มันไปตรงกับเลขของ FC ที่อยู่ต่างประเทศ อ่ะ FC นะคะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์คลิปของจ๋านะคะเขาก็เล่าเหมือนกันว่าเขาก็ฝัน เด็กๆมาละอ่ะ เขาก็ฝันนะคะแล้วคราวนี้เขาเห็นฝัน เห็นเป็นตัวเลข895แต่ของ FC ของจ๋าเป็น8ใช่ไหมแต่ของจ๋าเป็น2ไงมันเลขตัวเดียวกันตรงที่ว่า95นะคะแล้ว FC ก็บอกว่าขอให้เฮงๆนะแต่ FC ให้หวยมาเป็นตัวเลย ล่าง6446แต่ว่าชุด3ตัวน่ะ895แต่ของจ๋า295แต่ของจ๋าตัดด้วยนะ2ตัวก็95เหมือนกันอันนี้ก็เลยฝากไว้ให้เพื่อนๆนะ เอาไว้ไปลุ้นนะคะเพราะว่าหลายท่านนะถามมาว่าจ๋ามีเลขที่ชอบหรือยังแต่เลขในแต่ละสำนักที่ให้มาส่วนมากจะเป็น61นะคะ61 แล้วก็ เลขสั่งล็อกอ่ะจะเป็น27แต่น้อยนะ ค่อนข้างที่จะน้อยที่บางท่าน ที่ว่า บางเจ้าจะให้95มาแต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะถ้าใครได้เห็นนะคะว่าจัดอันดับอ่ะ จัดอันดับอ่ะ95 59อ่ะมันจะมานะคะแล้วคราวเนี้ย จะอั้นหรือเปล่าอันนี้จ๋าก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นชุด3ตัวจ๋าจะฟันตัวนี้เลยนะคะจะชอบมากนะก็เริ่มจะไปหาซื้อแล้วลอตเตอรี่ยังไม่ได้นะคะเพราะว่า ส่วนมากปกติถ้าจ๋าจะซื้อลอตเตอรี่ต่องวดมาใช่ไหมแล้วงวดเนี้ยไม่ได้สักใบเลยเพราะอะไรเพราะว่ายังไม่มีเลขในดวงใจจริงๆอ่ะ แล้วแต่ว่างวดเนี้ยนะคะได้มาเต็มแบบเนี้ย อ่ะแล้วยังไงนะคะ FC ทุกท่านของจ๋านะ ถ้าใครอยากถามส่วนตัวทักมานะคะทักมาถามได้เลยเรื่องตัวเลขนะคะเอาเรื่องตัวเลขนะไม่ทักมาด่านะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะคะทุกท่านได้โชคนะก็เมื่อวานนะคะทั้งพูดทั้งขอทั้งอะไรแล้วก็เมื่อคืนก็เป็นวันพระใหญ่ก็ไม่แน่นะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเห็นแล้วก็ปีนี้ยังไม่ถูกหวย3ตัวเลยนะคะก็ถูกปีละครั้ง2ครั้งนะ3ตัวตรงอ่ะนอกนั้นก็ถูกลอตเตอรี่บ้าง2ตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่างวดนี้จะขอทุ่มนะคะก็อยากตะโกนดังๆว่าถูกหวยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ กูถูกหวย3ตัวเว้ย3ตัวตรงๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากตะโกนเหมือนกันใครอยากตะโกนก็ลองซื้อนะคะสัก5 บาท10 บาทเงี้ยแต่จะขอซื้อสักพันคูณพันบางท่านนะคะอาจจะมีทุนเยอะบอกว่าล้านคูณล้านเขายังไม่สะทกสะท้านเลยอะไรเงี้ยก็ อยู่ที่ ทุนของใครของมันเนาะ แต่จ๋าก็ขอบคุณนะคะทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมยังไงวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยเป็น กำลังใจนะคะก็อย่าลืม Subscribe นะ สุดท้ายนี้ นะคะ ใครที่เข้ามา ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยนะคะใครที่ยังไม่มีเลขในดวงใจก็ไปหาซื้อกันนะคะอย่าลืมนะคะ FC ต่างประเทศนะคะได้เลขตัวเดียวกับจ๋านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ